จะมอบทั้งความสนุกสนาน และก็ข้อคิดในแง่มุมของกฎแห่งกรรม ฝากไว้สู่การรับฟังของน้องๆเยาวชนนะคะในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ การนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ ไปฟังเรื่องราวของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ คุณป้าท่านนี้นะคะมีชื่อว่าป้าดวง เป็นคุณป้าผู้มีใจบุญนะคะ แต่ทว่า ความใจบุญของคุณป้าท่านนี้ จริงหรือเปล่า มีอะไรแอบแฝงไว้หรือไม่ ลองฟังดูนะคะ ด้วยวัยเพียงสิบขวบ ของเด็กหญิงหวาน ไม่อาจทำอะไรได้นอกจากร้องไห้เพียงอย่างเดียว เมื่อเธอเห็นยายเผา นอนเจ็บอยู่บนเสื่อเก่า บางส่วนก็ขาดเป็นรูโหว่ ร่างผอมบอบบางของยายเผา หายใจแต่ละครั้ง ก็เหมือนกับว่าเหนื่อยหอบ ริมฝีปากก็แห้งแตกเป็นขุย เหมือนกับว่าขาดน้ำมาหล่อเลี้ยง เผยอขึ้นเพียงเล็กน้อย เสียงที่เปล่งออกมานั้น ก็แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน หวาน หวานเอ้ย ยายเผาพยายามเรียกหลานตัวจ้อยอีกครั้ง พร้อมทั้งกลอกนัยน์ตาไปมา แล้วก็หยุดมองนิ่งๆหวาน ได้ขยับคลานเข่าเข้ามาหา ด้วยมารยาทที่งดงาม ดังที่แกเคยสั่งสอนเด็กหญิงหวานเอาไว้ แม้ว่าจะเป็นคนจน อย่าทำให้คนเขาตำหนิเอาได้ว่าไร้สกุล กิริยามารยาทจะต้องสุภาพเข้าไว้ ทำให้ผู้ที่เห็นเกิดความเอ็นดู ยายจ๋า ยายเรียกหวานทำไมจ๊ะ เด็กหญิงถาม พลางยกหลังมือปาดน้ำตา ก่อนที่จะแนบใบหูชิดกับปากของยาย เพื่อฟังคำให้ชัดเจน เพราะว่าแต่ละครั้ง ที่ยายเผาพูดออกมานั้น แทบจะไม่ได้ยินเสียง หิวข้าวไหม แม้ว่าตัวเองเจ็บหนัก จนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ยายเผา ก็ยังคงเป็นห่วงหลานซึ่งสืบทอดเชื้อสายมาจากตัวเอง หวานก็คือลูกของแหวนผู้เป็นลูกสาวของแก แหวนแต่งงานกับผู้ชายต่างหมู่บ้าน หลังจากที่คลอดหวานได้ไม่นาน คนทั้งคู่ก็เข้าป่าไปหาหน่อไม้ พอกลับมาที่บ้านได้ไม่นาน ต่างก็เป็นไข้มาลาเรียรักษาไม่ทัน ทำให้เสียชีวิตไปพร้อมๆกัน แล้วก็ได้ทิ้งเด็กหญิงหวานเอาไว้ให้ยายเผาเลี้ยงดู ลำพังอาชีพรับจ้างรายวันโดยเอาแรงกายเข้าแลก จะได้สักกี่สตังค์ แต่ว่ายายเผาก็ไม่เคยปริปากบ่นเลย แกยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทว่าร่างกายที่ใช้งานหนัก อีกทั้งขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย จึงทำให้ยายเผาล้มป่วยลง นานนับเดือนมาแล้ว ยายเผาต้องตกอยู่ในสภาพสามวันดีสี่วันไข้ ถ้าวันไหนไม่สบายก็หมายความว่าไม่มีเงิน ทั้งตัวแกแล้วก็หลาน ได้ตกอยู่ในสภาพอดอยาก ในวันนี้ก็เช่นกัน ข้าวสารในถังหมดไปตั้งแต่เมื่อวาน ไข่ไก่ในเล้าก็ไม่มีเหลือ นอกจากแม่ไก่ ที่ส่งเสียงด้วยความไม่พอใจ ที่เห็นหวานไปจดจดจ้องจ้องอยู่ตรงหน้า เพราะรู้ดี ว่าเธอก็คือคนที่แอบขโมยไข่ไป หลังจากที่มันกระโจนลงจากรัง แล้วก็ออกไปหาอาหารกินที่ชายคลองหลังบ้าน ยายจ๋า หวานพอจะทนได้จ้ะ แต่ยายสิ ยายไม่ได้กินทั้งข้าวและก็ยา ยายหิวไหมจ๊ะ เด็กหญิงได้ถามผู้เป็นยายทั้งน้ำตา เวลานี้ สงสารจนแทบจะขาดใจ สภาพของยายเผาที่ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ไม่มีแรงแม้แต่จะขยับร่างกาย ยาย ยายไม่เป็นไร กินน้ำอย่างเดียวก็ได้ ยาย ยายพูดอย่างนี้ได้ยังไง หวานทนเห็นยายหิวไม่ได้อีกแล้วล่ะ หวานจะไปหาอาหารมาให้ยายกินเองจ้ะ เด็กหญิงหวานได้ร้องออกมาอย่างสุดจะทน เพราะว่าไม่อาจทนเห็นยายทุกข์ทรมานกับความหิวโหยและก็ความเจ็บไข้ เธอจะต้องไปขอแบ่งปันอาหารจากเพื่อนบ้านมาให้ได้ เพื่อที่จะให้ยาย มีแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ หวาน เอ็งจะไปหาที่ไหน ใครเขาจะให้เอ็งล่ะ ต้องมีสิจ๊ะยาย ฉันจะไปหาป้าดวง เพียงแค่ได้ยินชื่อป้าดวงเท่านั้น ยายเผาก็มีอาการเหมือนสำลักน้ำ แล้วก็ส่งเสียงไอโคลกๆออกมา ในตาเบิกกว้าง เพราะรู้ดีว่า เพื่อนบ้านคนนี้ เป็นคนขี้เหนียว แล้วก็เค็มกับทุกคน ไม่เคยเผื่อแผ่เข้าของเงินทองให้กับใคร อย่าเลยลูก เขาไม่ให้เราหรอกนะ หวานจะลองดูจ้ะ เด็กหญิงหวานไม่เชื่อคำเตือนของยาย ได้กระโจนลงจากบันไดไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ยายเผานอนนิ่งอยู่บนเสื่อแต่เพียงลำพัง ดวงตาที่ฝ้าฟางเหลือบมองเพดานที่เต็มไปด้วยหยักไย่ เพราะว่าห่างเหินจากการทำความสะอาด แต่ละวันที่ผ่านมา แกได้วุ่นอยู่กับการรับจ้างทำงานจนไม่มีเวลาดูแลบ้าน ครั้นจะพึ่งหวานก็คงไม่ไหว ด้วยกำลังอันน้อยนิด ทำได้แค่เพียงล้างจานแล้วก็ถูพื้นเท่านั้น นางดวงนะหรือไง ที่มันจะให้ข้าวเรากิน มันขี้ตื่นสักขนาดนั้น โอ๊ยทำไมถึงปวดหัวอย่างนี้ แต่เราก็ต้องสู้เพื่อหลาน อย่าตายนะ ถ้าเราตาย เจ้าหวานจะต้องแย่ ท่านพญามัจจุราชเจ้าขา อย่าเพิ่งเอาชีวิตอีฉันไปเลย อีฉันขออยู่เลี้ยงหลานจนมันช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนเถิดเจ้าค่ะ แม้เรี่ยวแรงหดหายไป แต่ยายเผาก็พยายามยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัว เพื่อขอยื้อชีวิตจากผู้ที่ควบคุมวิญญาณทุกดวง ไม่ให้พรากชีวิตของตนออกไปจากร่าง จากนั้น มือทั้งสองข้างก็วางลงกลางทรวงอกพร้อมๆกับดวงตาค่อยๆปิดสนิท ด้วยความรู้สึกอ่อนกำลังเต็มที อะไรนะเอ็งจะมาขอปันข้าวสารข้าไปหุงให้ยายเอ็งกินเหรอนางหวาน เสียงเข้มจากหญิงวัยห้าสิบเศษได้ดังขึ้น ทำเอาเด็กหญิงหวานเกิดอาการตื่นตกใจ จนต้องขยับเท้าถอยไปข้างหลังหนึ่งก้าว จ้าป้าดวงตอนนี้ยายหนูไม่สบายมากลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะ เราสองคนยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะจ๊ะ ป้าดวงสงสารเราด้วยเถอะ ร่างบางเล็กกระจ้อย ก้มลงกราบแทบเท้าที่มีนิ้วห่างบานใหญ่ ตามซอกเล็บเต็มไปด้วยคราบสกปรกสีดำๆเกาะอยู่เต็มไปหมด นางดวงเบะปากเล็กน้อย พร้อมกับยิ้มหยันอยู่ในหน้า แต่ก็รู้สึกภูมิใจไม่น้อย ที่มีคนมากราบกราน แล้วมันเรื่องอะไรของข้าล่ะ ที่จะให้ข้าวสารเองไปกินน่ะนางหวาน เสมือนเข็มนับร้อยนับพันปักทิ่มตามเรือนร่าง เด็กน้อยผู้น่าสงสาร ได้ปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมา แล้วก็ส่งเสียงร้องด้วยความอาดูรต่อชะตาชีวิตอันแร้งแค้นของตัวเอง แต่ก็พยายามขอร้องขอความเมตตาจากหญิงที่มีหัวใจหยาบกระด้าง ไร้สิ้นซึ่งความเมตตาปราณี ป้าดวงป้าดวงสงสารหวานกับยายด้วยเถอะนะจ๊ะ ถ้ายายไม่ได้กินข้าวแกคงจะต้องตาย ป้าดวงจะให้หวานทำอะไรหวานก็ยอมทั้งนั้นแหละ ขอแค่ให้ได้ข้าวไปสักถ้วยก็พอนะจ๊ะ ใบหน้าเล็กที่เปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาเงยขึ้น แววตาว้าวอนละห้อยหา มือทั้งสองข้างยังคงพนมเอาไว้ตรงกลางระหว่างอก นางดวงได้เหยียดริมฝีปากใหญ่หนาอีกครั้ง พลันความคิดบางอย่างก็เกิดขึ้น เมื่อมองไปที่โอ่งมังกรใบขนาดย่อม ที่ตั้งอยู่ที่ชานบ้าน ความจริง ข้าก็ไม่อยากช่วยเองเลยเดี๋ยวจะได้ใจมาขอบ่อยๆ แต่เอาเถอะ ข้าก็กลัวว่ายายเองจะตายแล้วก็เหม็นมาถึงบ้านข้า ข้าจะสงเคราะห์เอาบุญ เพียงเท่านี้ เด็กหญิงก็เปลี่ยนจากร้องไห้มาเป็นยิ้มกว้างด้วยความดีใจ โผกระโดดเกาะชายเสื้อคอกระเช้าที่เก่ามอซอของนางดวงทันที จริงหรือจ๊ะป้าดวงขอบคุณมากนะจ๊ะ ไปไปถอยห่างๆหน่อยนู้เตือนสกปรกเหม็นจนแทบจะอ้วกออกมาอยู่แล้วเนี่ย นางดวงตวาดด้วยความขยะแขยง เด็กหญิงหวานถอยกรูจ้องมองริมฝีปากใหญ่ที่ขยับตลอดเวลา จนเห็นฟันซี่โตแล้วก็ห่างซึ่งเต็มไปด้วยคราบเหลืองๆเกาะอยู่ตามซอก เหมือนไม่เคยเจอแปรงสีฟันมาก่อน ขอโทษจ้าป้าดวง เอ็งนะไม่ต้องมาพูดมากความหรอกว่าถ้าอยากจะได้ข้าวแล้วก็เอ็งจะต้องตักน้ำในบ่อมาใส่โอ่งนี่ให้เต็มทำได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ทำนะเอ็งก็จะไม่ได้ข้าวไปให้ยายเอง ความเป็นคนเห็นแก่ได้ของนางดวงที่มีอยู่ในตัวนั้น เอาเปรียบแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆแต่เด็กหญิงหวานไม่ปฏิเสธ ขอเพียงแค่ให้ได้ข้าวไปหุงให้ยายกินก็พอแล้ว จ้าฉันจะตักน้ำใส่โอ่งให้ป้าเดี๋ยวนี้แหละ ดีแล้วเอ็งไปตักน้ำได้แล้วอ่ะโน่นถังกับไม้คานอยู่ใต้ถุนบ้าน ไปสิยืนมองหาพระแสงของง้าวอะไรล่ะรำคาญจริงๆเลย ใบหน้าที่บึ้งตึงกับคำพูดเหยียดหยามให้เจ็บปวดหัวใจ ไม่อาจเรียกน้ำตาจากเด็กหญิงผู้น่าสงสารให้ร่วงหล่นออกมาได้ พยายามซ่อนความรู้สึกขมขื่นเอาไว้ เธอก้มหน้าก้มตาไปตักน้ำจากบ่อ ซึ่งอยู่ไกลออกไปเกือบร้อยเมตร แล้วก็หาบมาใส่โอ่ง เท้าเล็กเปล่าเปลือยเหยียบย่ำลงไปบนพื้นดินจนเป็นรอย เพราะว่าน้ำหนักของน้ำที่หาบเอาไว้ กดทับลงมาจนหนักอึ้ง เหนื่อยจนแทบขาดใจ แต่เธอก็ต้องทน เพื่ออยากจะได้รอดพ้นจากความหิวโหย แม้บางครั้งก้าวพลาด ล้มกลิ้งลงกับพื้น จนน้ำหกราดรดเนื้อตัวเปียกปอน แต่เธอก็ไม่หวั่น ลุกขึ้นมาหาบน้ำต่อไป จนกระทั่งน้ำเต็มโอ่ง หวานตักน้ำเต็มโอ่งแล้วจ้ะป้าดวง เด็กหญิงหวานได้พาร่างเดินกระปกกระเปลี้ยเข้าไปหานางดวง ที่นั่งชันเข่ายกพัดใบลานโบกสะบัดให้ความเย็นแก่ตัวเอง อยู่บนแคร่ไม้ไผ่เก่าๆ เสร็จแล้วเป็นไง นางดวงทำไม่รู้ไม่ชี้ต่อคำพูดที่ให้ไว้แก่หวาน สร้างความตระหนกตกใจแก่ผู้ฟังไม่น้อย ก็ป้าบอกจะให้ข้าวสารถ้วยหนึ่งไงจ๊ะ เด็กหญิงหวานทวงสัญญาทันที ในเมื่อลงแรงตักน้ำใส่โอ่งจนเต็ม เหน็ดเหนื่อยจนแทบขาดใจ ยังไงซะ จะต้องเอาข้าวไปให้ยายกินให้ได้ อ๋อ นี่เอ็งทวงหรือไง ข้าไม่ลืมหรอกเว้ย แต่ข้าคิดว่า ถ้าจะเอาข้าวสารให้เอ็งแล้วก็ คงจะต้องเสียเวลาหุงอีกหรอก ยายเอ็งน่ะ อาจจะหิวตายพอดี เอางี้ ข้ายังมีข้าวเย็นน่ะติดก้นหม้อ เอ็งเอาไปกินก็แล้วกัน ทำตัวเป็นผู้ใจบุญ แต่แฝงความร้ายกาจเอาไว้ ด้วยนิสัยขี้เหนียวเห็นแก่ตัว ไม่ยอมให้ข้าวสารไป เพราะรู้ว่า ข้าวสารหนึ่งถ้วย เมื่อหุงแล้วก็จะได้ข้าวสุกครึ่งหม้อเล็ก ทำให้สิ้นเปลืองไปมากกว่าเดิม จึงได้ตัดสินใจให้ข้าวติดก้นหม้อตั้งแต่เย็นวานไปกิน อย่างนั้นก็ได้จ้ะ ในเมื่อไม่มีทางเลือก เด็กหญิงหวานน้อมรับแต่โดยดี แต่สายตาที่มองร่างอ้วนซึ่งพอกพูนไปด้วยไขมัน บัดนี้มีแต่ความชิงชัง ทว่าก็ไม่อาจแสดงความรู้สึกนั้นออกมาได้ นางดวงคดข้าวเย็นที่จวนจะเสีย ใส่ลงในชามขนาดย่อม พลันสายตาเจ้าเล่ห์ก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่าง จึงหยิบใส่เอาไป เป็นการกลั่นแกล้งให้สองยายหลานได้รับความทุกข์ทรมานยิ่งขึ้น ครู่หนึ่งก็เอาชามที่มีฝาหม้อปิด ส่งให้หวานอย่างเสียไม่ได้ เอานี่ข้าให้เอง แถมเกลือด้วยหนึ่งช้อนนะ เอาไปโรยกินกับข้าว ข้าถือว่าทำบุญน่ะ แล้วเองน่ะอย่าลืมเอาชามกับฝาหม้อมาคืนข้าด้วยล่ะ ไม่วายกำชับด้วยเสียงห้าวเข้ม เด็กหญิงหวานก้มกราบด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าจะได้ข้าวเอาไปให้ยายกิน ขอบคุณป้าดวงมากนะจ๊ะ เด็กหญิงหวานยิ้มสดชื่นขึ้นมาทันที แล้วก็ผละจากไปอย่างรวดเร็ว นางดวงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ โดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นใครบางคน ได้มองอย่างฉงน แล้วก็ตามร่างบางของเด็กหญิงผู้น่าสงสารไปด้วยความอยากรู้ ยายจ๋า หวานหาข้าวมาให้ยายกินแล้วป้าดวงในใจดีแถมเกลือมาให้อีกช้อนหนึ่งจ้า เด็กหญิงหวานได้ถือชามข้าวไปหายายแล้วก็วางลงที่พื้น มือเล็กๆได้เขย่าแขนยายเพียงเบาๆยายเผาลืมตาขึ้น แล้วก็ส่งยิ้มจืดชืดมาให้ หูยายคงไม่ฝาดไปนะ นางดวงนะหรือไงมันให้ข้าวเองมาน่ะ จ้านี่ยายดูสิข้าว ว้ายอะไรเนี่ยแมลงสาบ ยายทำไมมีแมลงสาบอยู่ในข้าวแล้วจ๊ะ เด็กหญิงหวานได้ร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจเมื่อเปิดฝาหม้อออก ก็เห็นแมลงสาบวิ่งวนไปวนมาอยู่ในชามข้าวที่เริ่มมีกลิ่นตุๆยายเผาปล่อยน้ำตาออกมาอย่างสุดจะกลั้น นางดวงมันแกล้งเราแล้วล่ะหวานเอ้ย ยายทำไมเขาต้องแกล้งเราอย่างนี้ด้วยล่ะ ยายรู้ไหมว่ากว่าหวานจะได้ข้าวชามนี้มาน่ะ หวานจะต้องตักน้ำจนเต็มโอ่ง หวานเหนื่อยมากยายจ๋าแต่ป้าดวงยังแกล้งเราอีก เด็กหญิงได้ตัดสินใจเล่าความจริงให้ยายฟังด้วยเสียงสั่นระรัว ยายเผากอดหลานเอาไว้ด้วยความสงสารจับใจ ไม่คิดว่านางดวงจะใจดำทำกับเด็กตัวเล็กๆได้ลงคอ นางดวงมันเลวมากลูกเอ้ย สองยายหลานกอดกันร้องไห้ ปิ่มว่าน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดสร้างความสงสาร ให้กับชายร่างใหญ่ ในชุดสีกากี ที่ก้าวขึ้นมายืนข้างบนบ้านไม่น้อย ยายเผาหนูหวานอย่าร้องไห้ไปเลย ใครทำอะไรเอาไว้ กรรมย่อมสนองแก่ตัวมันเอง เสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตาของชายผู้มาเยือน สองยายหลานเงยหน้าขึ้นมองโดยพร้อมกัน ผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ เออฉันเองยายเผา นี่ก็คงไม่สบายเหมือนเดิมละสินะ แล้วก็คงไม่มีข้าวกิน แกเอ้ยทำไมถึงลำบากยากเข็ญขนาดนี้วะ หวาน ไปไปที่บ้านลุง บอกป้ามะลิอ่ะเอาข้าวแล้วก็กับข้าวให้เองด้วย ส่วนยายเผาอ่ะเดี๋ยวลุงจะไปตามหมอที่อนามัยมาดู เหมือนพระมาโปรด สองยายหลานยกมือขึ้นไหว้ผู้ใหญ่บ้านด้วยความดีใจ ความทุกข์ยากที่ได้รับ กำลังถูกขจัดออกไปอย่างรวดเร็ว ชีวิต ก็คงจะเหมือนฟ้าหลังฝนที่มีแต่ความสุข หลังจากได้รับความทุกข์ทรมานมาพอสมควรแล้ว หวาน ได้ลืมเหตุการณ์ในอดีตไปจนหมดแล้ว ถ้าเธอไม่ได้ฝัน ในคืนวันหนึ่ง หลังจากที่แมวสีขาวดำหายจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอย ด้วยความเป็นห่วงเจ้าแมวผู้น่ารัก เด็กหญิงหวานได้เที่ยวตามหามันทุกวัน เพราะกลัวว่า มันจะตายจากคมเขี้ยวของหมาเกเรบางตัว อภัยให้ป้าด้วยนะหวาน ในความฝันนั้น เด็กหญิงหวาน ได้ฝันเห็นนางดวง ผู้มีใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ เรือนร่างที่อวบอ้วนเต็มไปด้วยเลือดสีแดงๆเปรอะเปื้อนเต็มไปหมด ที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นก็คือ ตรงลำคอ มีรอยบาดแผลลึก เลือดสดๆทะลักออกมาตลอดเวลา ในความฝัน เด็กหญิงหวาน ได้พูดกับป้าดวงว่า ป้าดวง ป้าไม่ได้ทำอะไรหวานนี่จ๊ะ ทำไมจะต้องอภัยด้วยล่ะ หวาน ซึ่งเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ได้เอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ เพราะเธอนึกไม่ออกว่า ป้าดวง ได้ทำอะไรกับตัวเองเอาไว้ แต่หญิงร่างโชกเลือดในฝัน ก็ยังคงยกมือไหว้ปลกปลก แววตาว้าวอน ขอความเห็นใจอย่างน่าสงสาร หวาน เอ็งลืมไปแล้วหรือไง แม้ว่ามันจะนานผ่านมาหลายปีแล้ว เมื่อก่อนน่ะ ป้าเคยใจร้ายต่อเอ็งแล้วก็ยายเผามาก เอ็งเคยไปขอข้าวป้ากินไง แล้วป้าก็ให้ข้าวจนเกือบบูดแถมยังจับแมลงสาบใส่ลงไปด้วยน่ะ เอ็งจำได้หรือยังล่ะ นางดวงได้ทวนความทรงจำในอดีตให้หวานได้รับรู้ถึงความร้ายกาจของตัวเองที่เคยทำเอาไว้ หญิงสาวพยักหน้ารับ บัดนี้ ความเคืองแค้น ได้จางหายไปตามกาลเวลา อีกทั้ง หวานก็ยังลืมเรื่องนั้นไปจนหมดสิ้นแล้ว จ้า หวานจำได้แล้วแต่หวานน่ะไม่เคยถือโทษโกรธป้าดวงเลยนะ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วหวานไม่เคยเก็บมาคิดหรอกจ้า เออ เอ็งน่ะช่างมีน้ำใจประเสริฐนัก ป้าได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจ หวานเอ้ย เอ็งคงไม่รู้หรอกนะ ว่าป้าน่ะตายไปแล้ว ป้าไปเกิดเป็นแมว คือไอ้เหมียวของเอ็งที่หายตัวไปน่ะ ป้าคอยมาดูแลเอ็ง แต่ว่าตอนเนี้ย ป้าพ้นทุกข์แล้ว เอ็งไม่ต้องออกตามหาไอ้เหมียวตัวนั้นหรอกนะ ไอ้เหมียวตัวนั้นมันตายแล้ว พร้อมกันนั้น ร่างอ้วนใหญ่ของนางดวง ก็ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับความมืดของรัตติกาล หวานสะดุ้งเฮือก เธอตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เดี๋ยวก่อนป้าดวง ไอ้เหมียว อย่าเพิ่งไป หญิงสาวตะโกนก้องในความมืด แต่มันก็ไม่มีสิ่งใด นอกจากความเงียบ ที่รายล้อมรอบตัว นิ้วเรียวได้ควานไปบนหัวเตียง สัมผัสกับปุ่มสวิตช์ของโคมไฟ แล้วก็กดลงไปเพียงเบาๆ แสงนวล ก็สว่างจ้าขึ้น หวาน ได้ถอนใจออกมาเบาๆ นี่เราฝันไปหรือไงเนี่ย ป้า ป้าดวงป้าดวงหรือไงคือไอ้เหมียวที่เราเลี้ยงเอาไว้ หวานได้รำพึงออกมา เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเธอก็หวนระลึกถึงครั้งแรกที่เธอได้เจอกับแมวตัวนั้น เธอจำได้ว่า เธอกำลังจะเดินเข้าบ้าน จู่ๆก็มีแมวสีขาวจุดดำ ได้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ร่างที่เต็มไปด้วยขนอ่อนนุ่มพันรอบๆขาเธอ ไปไอ้เหมียวไป ไม่ว่าจะออกปากไล่ยังไง แต่ว่าแมวตัวนั้น ก็ยังคงคลอเคลียอยู่ไม่ห่างเธอต้องเดินหนี แต่มันก็ยังคงวิ่งตามดักหน้าดักหลัง แล้วก็ส่งเสียงร้องเหมียวเหมียวอยู่ตลอดเวลา เจ้าอยากจะไปอยู่กับเราหรือไงไอ้เหมียว เมื่อไล่จนอ่อนใจ ไอ้เหมียวตัวนั้นก็ไม่ยอมไปสักที หวานจึงนั่งลงพูดกับมัน ซึ่งเจ้าเหมียว ก็เงยหน้าที่เต็มไปด้วยขนสั้นๆขึ้นมอง วูบหนึ่ง รู้สึกว่าแววตาคู่นั้น ละห้อยโหยน่าสงสาร ถ้าตาไม่ฝาดจนเกินไป เธอเห็น ว่ามันมีน้ำตาไหลออกมา ร้องไห้ทำไมล่ะไอ้เหมียว งั้นเอ็งก็ไปอยู่กับข้าก็ได้ แต่อย่าดื้อล่ะไม่อย่างนั้นน่ะข้าจะไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นนะ ราวกับฟังคำรู้เรื่อง เจ้าเหมียวได้ร้องออกมาอีกครั้ง แล้วก็วิ่งนำหน้าหวานเข้าไปในบ้าน ที่เธอซื้อเอาไว้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง หลังจากที่พยายามทำงานแล้วก็เก็บเงินเป็นเวลานานหลายปี แต่ก็น่าเสียดายเพราะว่าหวานเธอต้องอยู่เพียงลำพัง เพราะว่ายายเผาได้ตายจากเธอไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่หวานเธอก็ยังคงกราบไหว้อัฐิของยาย ที่เก็บไว้ในโกศ ก่อนนอนทุกคืน จากนั้นเป็นต้นมา หวานก็ได้ดูแลเจ้าเหมียวเป็นอย่างดี จนกระทั่งมันได้หายตัวไป แล้วเธอก็ได้ฝันเห็นป้าดวง เรื่องนี้ ก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง แต่สิ่งเดียว ที่เธอรับรู้ แล้วเธอก็คิดอยู่เสมอ ก็คือ เธอจะให้อภัย แก่หญิงผู้มีจิตใจชั่วช้าผู้นั้น ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ
พระธรรมนำให้สว่างไสว ในดวงจิต มองไปแล้วใจก็คิดว่าทุกทิศมีแต่เรื่องปลง ทุกคนเกิดแก่เจ็บตายมิวายจะต้องเสื่อมลง ตัดโลภโกรธหลงตั้งจิตจำนงให้อภัยเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี
นิทานกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีทีเดียวนะคะซึ่งน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย
พระธรรม